สวัสดีค่ะ VNP สัตว์น้ำ วันนี้จะมาแนะนำปลาหมอสีมาลาวี ปลาหมอสีมาลาวีมีแหล่งกำเนิดมาจากทะเลสาบน้ำจืดในทวีปแอฟริกา สำหรับน้ำที่ใช้เลี้ยงจะมีค่าความเป็นกรดเป็นด่าง อยู่ระหว่าง 7.8 ถึง 8.5 pH การเลี้ยงปลาหมอสีมาลาวี ควรให้แสงสว่างที่เหมาะสม หากแสงสว่างมากเกินไปจะทำให้ปลาไม่ออกสี ควรหลีกเลี่ยงแสงแดดโดยตรง ปัจจุบันวัสดุที่ใช้ในการตกแต่ง ได้มีการเลียนแบบธรรมชาติ เช่น ก้อนหินทำจากไฟเบอร์กลาส ถ้าใช้ของจริงควรเลือกใช้วัสดุที่เบา และไม่มีสารพิษละลายน้ำได้ อาจใช้กรวดหรือทรายธรรมชาติล้างให้สะอาด แช่น้ำทิ้งไว้หลายๆวัน เพื่อชำระล้างสิ่งสกปรกออกให้หมด อาหารที่เลี้ยง ปลาหมอสีสามารถปรับตัวได้ดี กินอาหารได้ทุกประเภท แต่ควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีส่วนผสมไขมันจากเนื้อสัตว์ เพราะไขมันจะไปทำลายตับของปลาเหล่านี้ ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ปลาที่เลี้ยงตาย ฉะนั้นอาหารที่ใช้เลี้ยงควรมีส่วนผสมที่ใกล้เคียงกับอาหารธรรมชาติมากที่สุด ปลาหมอสีกินพืช ควรเลี้ยงอาหารปลากินพืช พวกปลากินสัตว์ เช่น กุ้ง ไรน้ำเค็ม หรืออาหารสำเร็จรูปที่ใช้เลี้ยงกับอาหารสำเร็จรูปที่ใช้โดยทั่วไป ควรมีส่วนประกอบของกากถั่ว กุ้ง สาหร่ายเกลียวทอง ปริมาณอาหารไม่ควรให้เกินความต้องการของปลา จะทำให้ปลาอ้วนและอ่อนแอ ในกรณีเลี้ยงเพื่อการเพาะพันธุ์ ถ้าให้อาหารมากเกินไป จะทำให้ปลาไม่มีไข่และน้ำเชื้อ ธรรมชาติของปลาหมอสีเป็นปลาที่อดทน สามารถอดอาหารนับ10วัน หากท่านไม่อยู่บ้าน 5-10 วัน ปลาก็สามารถอยู่ได้อย่างปกติ แม้ว่าในแหล่งน้ำธรรมชาติมีอาหารจำกัด โดยเฉพาะแม่ปลาที่ฟักไข่ด้วยปาก ต้องอมไข่จนไข่ฟักเป็นตัว และอมต่อไปจนกระทั่งลูกปลาสามารถว่ายน้ำออกจากปาก เพื่อหากินอาหารต่อไป ซึ่งใช้เวลาอีก 15-20 วัน ขอบคุณสำหรับการรับชมและกดติดตาม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ